สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะมาทำน้ำพริกขี้กาสูตรโบราณกินกับผักสดผักลวกกันนะคะ อันดับแรกเรานำพริกหอมกระเทียมมาย่างปิ้งกันก่อนนะคะ พอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาแกะเปลือกออกนะคะ ไม่ว่าจะหอมหรือกระเทียมนะคะ ที่ไม่ไหม้เราแกะออกให้หมดเลยนะคะ เราปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะมาตำนะคะ เราก็จะใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยนะคะ เวลาตำนะคะ มันจะได้ตำละเอียดตำง่ายนะคะ บุคคลโบราณบอกว่าถ้าจะตำละเอียดไวต้องใส่ใส่เกลือป่นนะคะ เราก็ตำละเอียดเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราจะมาปรุงกันเลยนะคะ น้ำปลาค่ะ เค็มมากเค็มน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ มะนาวค่ะ ผงปรุงรสค่ะกินก็ใส่ไม่กินไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็คนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกขี้กาสูตรโบราณอย่างแท้จริงเลยนะคะ น้ำพริกขี้กาสูตรโบราณก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จะทานคู่กินกับผักสดผักลวกก็ได้หมดเลยนะคะ อย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ ถ้าอร่อยยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเราด้วยนะคะ และถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ